อยากได้กันใช่ไหมกระทงอ่ะได้เดี๋ยวแม่จัดให้
โอ้จัดให้อีกแล้ว
น้องรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันอะไรอ่ะเจ๊
วันนี้เป็นวันลอยกระทงไง
เหรอเราต้องทำยังไงมั่งอ่ะ
โอ้ยวันลอยกระทงอ่ะก็ต้องหากระทงไปลอยสิน้องถามได้
เราจะไปหาที่ไหนนะเจ๊
อ่างั้นเดี๋ยวออกไปเจอเจ๊ข้างนอกแล้วกันเดี๋ยวเจ๊ไปบอกพี่ชิวกับชิต้าก่อน ชิต้าวันนี้วันลอยกระทง
แล้วไงอ่ะเจ๊
เอ้าก็ไปหากระทงมาลอยดิ
หาที่ไหนอ่ะใครเขาทำตกไว้หรอ
ไม่ใช่ก็ไปหาซื้อเขาไงเนี่ยวันนี้ขายกันตั้งเยอะแยะ
ไปดิเจ๊ไปดิไปดิ
อืมงั้นชิต้าไปรอเจ๊หน้าบ้านนะเดี๋ยวเจ๊ไปบอกพี่ชิวก่อน
โอเคโอเค
หนักเว้ย สาม ไป สี่ ไปสี่ สี่
แหมฟินเหลือเกินนะหน้าอย่างกระตูด
โอ้ โอ้ยมาทำไมตอนนี้เนี่ยไม่มีสมาธิเลยเนี่ย
พี่ชิววันเนี้ยวันลอยกระทง
แล้วกระทงแล้วไหมอ่ะผมกำลังฟิตอยู่เลยไม่เห็นหรือไง
เอาไปหาซื้อกระทงไปลอยกัน
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวออกกำลังกายก่อน
แหมฟินเหลือเกินจีบสาวไงงั้นเดี๋ยวตามไปหน้าบ้านแล้วกัน
เออเออเดี๋ยวตามไปตามไป ปั้นกล้ามมัน โอ้โห เออโอ้ยโอ้ย เจ็บ
เอาไงดีพวกเราซื้อร้านไหนกันเดี๋ยวหน้าปากซอยอะขายกันเต็มเลย
ไม่รู้ดิเอาแบบใหญ่ๆอ่ะร้านไหนก็ได้
ใช่ใช่ใช่เอาแบบใหญ่ๆนะ
อืม
เอาเอาด้วยหนึ่งอัน
งั้นปะไปขอตังค์แม่ไปซื้อกระทงกัน
ไปกัน
จะได้กินไหมเนี่ยมะพร้าวลูกนี้อืมออกมาได้ลูกเดียวโอ้รอตั้งนานละกว่าจะแก่
มะพร้าวอ่ะมันยังไม่แก่หรอกแต่แม่แก่แล้ว
เออใช่ดูดิมือเหี่ยวมาละ
เออใช่ใช่
แก่อะไรหน้าออกจะเด็กขนาดนี้อ้าวแล้วมาทำอะไรกันอีกเนี่ยสี่คน
แม่วันเนี้ยวันลอยกระทง
แม่ไปซื้อกระทงลอยกัน
เราสองคนอะขออันใหญ่ๆนะแม่
ใช่แม่
อะไรจะไปลอยกระทงจะไปซื้อกระทงฮะไม่เอามันเปลืองตังค์
เอาแล้วแม่ไม่ลอยหรือไงกระทงอ่ะ
จะไปลอยกระทงอ่ะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขาหรอก
ไม่ไปซื้อแล้วแม่จะเอาที่ไหนลอยอะแม่
อยากได้กันใช่ไหมกระทงอ่ะได้เดี๋ยวแม่จัดให้
โอ้
โอ้จัดให้อีกละ
จัดให้อีกแล้ว
เอานะก็พวกเราดูสิแถวบ้านเราเนี่ยทรัพยากรพร้อมไม่ต้องไปซื้อเขามันเปลือง
แม่ทำเป็นเหรอกระทงอ่ะ
เป็นสิพวกเรารู้ไหมตอนสมัยแม่สาวๆนะแม่ก็เก็บพวกต้นกล้วยใบกล้วยเนี่ยนะเอาไปทำอุ้ยทำได้หลายอันเอาไปขายขายดีขายได้เงินเยอะเลยเอาไปตามแม่มา แม่ต้นนี้นี่กำลังดีไปเอามีดดีกว่า อ้าวนี่ไงใครมาตัดไว้เนี่ยโหแค่นี้ก็พอแล้วจะได้ไม่ต้องตัดใหม่เปลืองทรัพยากรธรรมชาติ เนี่ยได้มาแล้วต้นกล้วยท่อนเนี่ยกำลังดีเลยเดี๋ยวแม่จะไปตัดใบตอง
แม่ อยากได้อันใหญ่ๆอะแม่อันนี้มันเล็กอะ
อืมใช่แม่มันไม่สะใจเลย
นี่พวกเราสองคนน่ะไม่รู้เรื่องเลยนะอะไรก็อยากได้ใหญ่ๆใหญ่ๆเรารู้ไหมว่ายิ่งใหญ่มันก็ยิ่งทำให้เราเปลืองทรัพยากรธรรมชาติอันเล็กๆแหละพอแล้ว
โอ้โห วันนี้แม่พูดดูดีแฮะ
สุดยอดเลยแม่
อะไรอะไรอ่ะพวกเราอ่ะก็หาว่าแม่งกแม่ไม่ได้งกแม่รู้จักใช้ของอย่างคุ้มค่าอ่ะไปไปหาใบตองกัน แค่เนี้ยก็ทำได้แล้วแต่แม่ว่ามันขาดดอกไม้เดี๋ยวแม่ไปหาดอกไม้ก่อนพวกเรารออยู่นี่นะ นี่แหละดอกไม้ตามริมข้างทางนี่แหละไม่เปลืองไปซื้อเขาอ่ะมันก็แพงสี่สิบห้าสิบบาท เก็บตามเนี่ยแหละสวยดีธรรมชาติต่างหาก แค่นี้ก็พอแล้วไม่เห็นต้องไปซื้อเขาเลยเปลือง อ่ะของครบแล้วมาเรามาลงมือทำกัน อ่ะน้ำขิงมาพับเดี๋ยวแม่สอน
ทำไงอ่ะแม่
มาเดี๋ยวแม่สอน
อ๋อแบบเนี้ยเหรอแม่
อย่างนั้นแหละอ่ะพับไปน้ำขิง
แล้วเราสองคนล่ะทำอะไรอะแม่
เราสองคนอะเอาไม้จิ้มฟันไปหักครึ่งเพราะเราอะจะใช้อะไรที่มันเป็นทรัพยากรธรรมชาติ
ได้เลยแม่
ไป
เอาแล้วน้องทำอะไรอ่ะแม่
น้องอะก็อยู่เฉยๆแหละ
ดีงั้นน้องให้กำลังใจอย่างเดียวแล้วกัน
Yeah, two, three, four, eh, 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 oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I, I, eh, oh, eh, eh, oh, eh, I. Baby, you can get on my boat and make it rock, yeah, side to side, left and right, take it slow, yeah, baby, come on, do it just right. And side to side, left to right, take it slow, yeah, baby, come on, do it just right. And
ชีต้าไปเอาเทียนวันเกิดที่เหลือที่อยู่ในครัวมาชิวไปเอาธูปบนหิ้งพระมาให้แม่
ได้เลยแม่
ได้เลยแม่ โหแม่อะเอาของที่มีทั้งหมดในบ้านมาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ป่ะป่ะ
อ่ะได้แล้วแม่
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกระทงฝีมือของพวกเราที่ช่วยกัน
หนูอะช่วยสุดใจเลยแม่
โอ้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
แม่แล้วทำแค่อันเดียวเหรอพวกเรามีตั้งหลายคน
พวกเราไม่รู้หรอกว่าตอนเนี้ยเขากำลังรณรงค์กันนะหนึ่งครอบครัวหนึ่งอันพอแล้ว
เออใช่จะได้ลดขยะด้วย
งั้นปีหน้าเรามาทำกระทงน้ำแข็งกันไหม
เออเอาดิ
เออจะได้ไม่ต้องไปขยะด้วย
อ้าวไปทุกคนไปลอยกระทงกัน
ไปแล้วจะไปลอยที่ไหนอะแม่
อืมตรงไหนมันมีน้ำก็ลอยตรงนั้นแหละไป
งั้นลอยในห้องน้ำไหม
โอ้ย
หลังบ้านไม่ได้หลังบ้านเรามี
ใช่